ครับสวัสดีพี่น้องมาเบิ่งพี่น้อง ประเทศไทยปะทะกับกัมพูชาเนาะแต่บ้านอีป้า เกิดปะทะกับฝนตกหนักพี่น้องเบาแม่กับสาวพรไปใส่จนบ่ได้เด้อทุกคนเด้อนำฝนตกทูมือสเวนบังรถเบาแม็กคาพี่น้อง ป้า
ไปชวนไปเอาโทรศัพท์
โอ้
เอาว่าโอ้ยขี่รถจักรไปบ่
ป้าตกพี่น้องมาเบิ่ง นี่เบาแม็กของเฮา ผมสิว่าแล้วก็มันตกแท้ตกหวานนะทุกคนเบิ่งดูนี่ ลิบเลยที่จำกับขี้ดินเลยป้า รถเก่งสะพรพี่น้อง ทางเขาเพิ่นบ่แม็กสะพรเด้อทุกคนเด้อเบิ่งดู
อยู่
ฝนกระตก
ได้ดอกรถมันบ่ได้หนักปานใด
เดี๋ยวอีลุงก็จะเป็นคนขับรถ อีตอกทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งทุกคนอีลุงแล้วสิเอารถอีตอก
บอล
ถ้าก็เอารถไถมา แก่เนาะพี่น้องมันแบบมันขุมแห้งพี่น้องฝนตกหลาย แม่ก็สะพอจะไปตลาดพี่น้องเอ้ยไปบ่ได้
อ๋อไอ้หูลุ่มเลย
โคมลุบเลย
เออใจหูเทิงแล้วนี่
มาเบิ่งลุงก็สิแก่รถมาเบิ่งนำกันพี่น้องว่าสิแก่ขึ้นได้บ่ อ่า ฝนตกหนักขนาดพี่น้อง
ทำกัน
เป็นทิศแหละบ่มีมื้อมื้อนี้หากะขาดเม็ดแต่ก็ยังมืดอยู่เด้อทุกคนพู้
เออ
เบิ่งดู
เพื่อประทานกันมันมันขาด
มาเบิ่งลุงแล้วสิเอารถ
อย่าเข้าเด้ออย่าเข้าเด้อดึงเชือกก่อนอย่าเข้าเปิดแวนบอกมันเปิดแวนลง
หยุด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 ลุงก่อนหยุดก่อนลุงหยุดก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะไปบอกเราเองแล้วนะลุง
เจ้าเป็นโค้ชเจ้าเป็นโค้ช เจ้าเป็นไปเป็นโค้ช
ไปบอกลาเปิดแวนเอาพร้อมกันมาสั่น
ก็เห็น
โกโกโก
บอกเราผู้เจ้าเป็นสัญญาณ เออเตรียมเตรียม
มาเบิ่งพี่น้องลุงจะเอารถไถเอา โอ้ขาดแล้ว
ได้ได้ผู้ผู้ไปเอาเชือกนะพวก
บ่ได้ซื้อ ไปเอาไปพา
เอาเชือกนะพวก
มันบ่ได้เสื้อนี่นะค่ะตบโลด เอาเสื้อพัดนะฮัม อันนี้ตะล่างค่ะไปแก้โลด
เอาเชือกอันนั้นเนี่ยเอาเชือก พอเห็นนะได้ขนาดดำๆนะ
เออเอาเสื้อดำๆนะบอสายใหญ่นะบอ
เออ
อ้าทุกคนมันลงแห้งอะไรเนาะ โอ้พากัน อีป้าไก่ลุงกะหาก็ขึ้นตะลกหญ้าพี่น้องแนมพอท่านได้ขึ้นซ้ำแนมเห็นเพิ่นรถเพิ่นค่าก็เลยมาซอยกัน มาเบิ่งพี่น้องว่ามันสิขึ้นป้าจนลิบเลย เมื่อวานนี้พ่อค้าล่อมาได้แต่มื้อนี้สะพอนออกจากบ้านบ่ได้พี่น้องพอ เล็บติบเลยพอ ทุกคนเบาแม็กพี่น้อง ว้าลิบคักอหลี หลังจากฝนตกหนักเด้อทุกคนตกสู่มือสู่เว้นเป็นทิศแล้วอยู่บ้านอีปานี่พี่น้องเอ้ย ตกสู่มือจนไปไสบ่ได้
ไปอยู่บ่ ยังอยู่หม้องเก่านี่ไป
ยังอยู่มองเก่ายังบ่ไป โอ้ ลูกหลานไอ้น้องหลายๆคนก็มาดึงใส่กันถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิ สิขึ้นบ่เนาะ มาลุ้นนำกันพี่น้อง อืมสะออเลขรถสะพอนนี่บ่จังค่าคักค่าแน่แต่เนาะแลเนาะ
แฉะลงมา
มาเบิ่งนำกันพี่น้อง ว้าลิบคักลิบ
เอาดิ เยี่ยมมาเลยนี่ ไปได้เดียวนึงเนาะ
อีลุงก็ยัง อีลุงยังเต็มเต็มเต็ม
ไปได้เดียวนึง จะรึ
สิเอาตัวหน้ามัดบาทนี่ลองเบิ่งว่าอยู่บ่ เสื้อขาดมันกิน
เนาะ เห็นก็ไปนอกจ้ะ อุ้ยอุ้มบอกมันตัวซอยถึงได้ก็บ่ครับ
ขาดข้างหลัง
สิมัดใส่ก้นมันเด้อทุกคน
ขาดได้ไม่ขาดแล้ว
รถ
อีลุงเป็นคนมัดพี่น้อง
ไทย ขวางทาง
ไรไปแล้วขวา
มึงว่าเป็นเสียง
ยาวนี้ใจ
มาถูกรถ อยู่ว่าอะไรเนี่ย ฮะอยู่ว่า อยู่
จัก
รูดให้แน่รูดให้แน่ รูดรูดเออเออรูด รูดลง เออ
ข้าน้องเอ้ย
ที่ผ่า เอาก่อนเอาเดียว
เอาแม็กค่ะ มาเบิ่งเนาะทุกคนบัดสิขึ้นบ่บัดนี้เอาเสื้อรอบสองมาเสื้อ
ยันลุกคือเก่า ลุกช่างบดบ่แม่
รีบเลยจำหน้ามาเลยพี่น้อง เพื่อเอา
แล้วก็แข็งได้แข็งน้อย ปลารถปลารถเกี่ยวแข็ง
โอ้ยบ่ได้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 ขาดอีกแล้วทุกคนบ่ได้
ถึงตัวนี้เลย
ฮะ
บอกแล้วบ่อยู่บ่อยู่
ขาดแล้ว
บอบอห้านมันรุด
มันหลุดบ่
ว่า เปียกมันเพียงหัว้
โอ ยมันหมื่นบ่ลุง
บ่แม่นแล้วเราหมัดบ่ดีเลยแม่มันหมัดบ่ดีอะค่ะแล้วหัด
เอาเข้าไปละลายตักแล้วนะลุง
สองหอบรถ
พอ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 
ค่ะใช่ค่ะไม่ได้ค่ะ
รู้
ชอบมึง
ขาด ขาดด้วยจัง
สองขับรถสองรถ สองพร้อมกันรถ
มึงก็ลงเลย ไฟไฟก็เว้นอยู่แล้ว
ค่ะ
เอารถนั้นมาดึงไปดิมาดึงวะ
ขาดบ่
อ่า
มันขาดได้ลุงเอ้ย
มันบ่ตรงกันเนี่ย มันไปบ่พอมันบ่พร้อมกันเนี่ย
มันคืออะไรน้อยครับ
มันบ่พร้อมกันจะต้องมัดแบบ พี่น้อง มันไม่เป็นขี้อันนั้นเนาะ
รอยคันได้หลุดไป
เบิ่งลุงก็สิ ส่งเธอมัดแล้วทุกคนมาเบิ่งมาลุ้นนำกันว่าสิ เจ็บพอเพิ่น
โอ้ยกันมันแน่ๆมันก็ไปแล้ว
มัดหลายๆตักแล้วนะลุง
ดึงอีกก็ได้ป่ะยาว
มันจะเด่น นี่มันจะข้างหน้าปากกันราคากับบริษัททั้งเลย
เจ้าของรถคน
กระเป๋าตอนหอยหอยก่อนนะ
คนใบข้าวจนเจอี
แรงรู้สึก
นี่เรา
ค่ะ
ไป
เข้ากัน เอาที่
เป็นพร้อมกัน
เปิดกระบอกเปิดนั่นนั่นสะไดบ่มันกระเด็นเข้าแหละ
มามายำออกเจ้านะ
ไปรถเอานะเปิด แต่เลขอยู่ตลอดนี่นะเบิ่งผู้เบิ่งผู้
เออไปเลยไปเลย
โอ้ยเชือกครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดแล้ว
เอาเสื้อ ทุกคนเจพรเป็นกัน
เก่าแล้วมันก็สิรุดคือเก่าแล้ว
แบบเขาสว่าละฝนมันตกหนักทุกคนเอ้ยไปใส่จนบ่ได้ตกตกแท้ตกว่ามันแบบดินดากบาด
พอดึงพอดึง
เหยียบในหนึ่งแล้วมันก็สิ ล่มลงเลยนะเขาสิว่านะ
น่ะจานเนาะเราบอก เขาก็
อีลุงต่ออีกสามรอบแล้ว สามรอบต่อแล้ว
ตอนนั้นคนที่ไปเอารถฮอนไดออก
ไอ้เบ้า
รถฮอนไดออกตายค่านี้
บนใดกันค่ะ
ไอ้เบ้าเปิดเอาลงได้หรอ
รถฮอนไดแห่งบืนบ่ได้ได้
เปิดยังบนเบ้า
ที่เอารถฮอนไดไปสวรรค์
โอ้มันแดดพูแล ขาพ่อเออลูก
บอกเลยอย่าออกก็ออกอันนี้กัน
อ๋อ
ยับเลย
บอกกันเลิกให้ เสือกมัดไว้
เสร็จแล้วฝนมันตก ตกแท้ตกว่า
ก็จำมันนี่มัดเลย
โย่มันลงพอดีคุมคันอาเวมาวางนี่ไปนี่กสิค่านี้
เนี่ย
กับบ่วุบลงหั่น
ก็เด็กว่า เดี๋ยวจะมาว่า
แต่ว่าค่านี้มันสิง่ายอยู่เพราะว่ามันเป็นนิสัย
มันเนินมันบ่ได้มันบ่แม่นจุกลุกแบบนั้นอันนั้นมันเป็นแบบฮักจิกลิกลงเลย
รถเขามาวันก็มันเหยียบเลิกลงอีก
เออแม่นเลย
เข้าโอ้ยเข้า
โอ้ย
นี่พ่อกูเก่าค่ะ
มา
ว่าอยู่สองคน
อีจุนก็บ่มาถ่ายคลิปแม่เนาะคันคุณถ่ายคลิปแม่ก็สิอยู่ดูละ
มาลินโทรศัพท์
บอกนะน้ำแม่
พี่กุลมาอยู่รถใส่กันพี่พี่กุล
เร่งถอยตลอดเลยนี่นะ เวลาพูนาสิเล่งเล่นนับหนึ่งสองสาม เอาเร่งตลอดไปโลด
ไปโลดแล้วว่าเราเร่งอยู่
ไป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 
มาเบิ่งพี่น้อง
ไปเด้อ
อ่าบ่ได้
ได้ก็บ่ขึ้น
ขาดอีกแล้วขาดทางหน้าโอ้ยบ่ได้ดอกลุง
เสือกธรรมดาน่ะนี่มัดใส่ มันบ่มีเสือกตาม
เพราะว่ามันสิบ่คม
ตามมันจะนะ ไปนะ
มัน
ถึงว่ามัน
ลื่น
เบา
มันแหงเบากว่า
เบาเลย ใช้ก้าจะเลย
บ้าเบิ่งเลย
พากันวุ่นวายพี่น้อง
เบิ่ง
รถค่ะรถค่ะ ยังบ่ขึ้นอยู่
มันบ่มีเสือกตาม
อ้าว
รถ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 ไป รถงัด
นี่มันเบิ่งนี่มันจ้าเบิ่งนี่เท่าแหละ
อะไร
ก้นหอดนี่ได้เสือกครับเสือกกระดึงลุงไอ้ผูกใส่กันสลักนักจักสลักนักกระเวทเตอร์แม่มันทำเตอร์
มีเสียหลัก
สลักแค่รักอะไรอย่างพูด สลัก อย่าเหลือเตอร์
อ๋อ
ฉันสลักนัก ไป
มันจะขี้ตกมันจะเบิ่งแน่โห ไปสิบ่ค่าจังใด
กูเคย
เละตุ้มเป๊ะไปโหฮอดทางยางโห
เปี้ยเลย
บ่ลุงเสื้อผ้านี่บ่มัดบ่ลุง นี่ลุงทุกคน เกิกคักเกิกแน่
ทางเลย
เป็นขี้ตม ฝนมันตกบ่ขาดเม็ดทางมันก็เลยยากพี่น้องเอ้ย ตกแท้ตกว่า เบิ่งลุงสิ ลุงขี่จอย ตัวนี้ลุงบ่มัดบ่ลุงเสื้อตัวนี้
หนักก็นะ
ซอยกันหลายอันแล้วนะลุง
มันคือกัน มันจังขนาดตัวนี้กะมันใหญ่ได้ลง
บ่บ่เอาตัวนั้นเอาแต่ตัวใหญ่นี่เส้นใหญ่นี่ เออหลายอย่างซอยกัน
มันคอมาหันลุงมันจังบ่นั่น มันจังบ่ บ่สีบ่ขาด ข้างหน้ามันแบบบ่มีบอลมาดคันมีมันมาข้างหน้ามันหัน ก็ง่ายอยู่ขนาดไปหน้าเลย หน้า หน้าบางเนี่ยป้า
ต้องได้เอารถไถลากกลับคืนเลย ลำบากทุกคนยามผลยามผลมันสิประมาณนี้ล่ะ กูก็สิเอารถไถแก่เนาะพี่น้อง ไปยู่ใส่กันลูก ก็คือทีมงานลูกหลานนะทุกคนเด้ออยู่ซอยกันสิแหละพี่น้องเอ้ย มีบ่ บ่มีอันนั้นบ่ เออ ค่ะเอิดเยิบขึ้นขึ้นขึ้นไปนู่นแม่คุณ โอ้ พี่น้องเบิ่งดู ยังบ่ขึ้นพี่น้องเอ้ย ตมกระจะกระจะบ่ โอ้ หยุดก่อน จุเจ้าบ่เอาเนี่ยมากิ๊กก่อนบ่
ทีนี้มันล่มแม่มันกิ๊กได้สมอง
ต้องเอาแนวกิ๊กก่อนถ้าว่าได้
เอาแนวคุดข้างหน้ามันขึ้นนี่นะลุงจ่อย
เออมันสิควัดลงเลยได้นี่เห็นบ่นี่รีบลงเลย มัน
เลยเอาเยอะ
เด้ ปิ๊กปิ๊กจอด ขึ้นแล้วทุกคนเย้เก่งเก่งเก่ง
นี่จะถอยขึ้น เมื่อเลยเฮ้ยเมื่อไหวนะ
บ่ไปบ่
ขึ้นแล้วก็ยังบ่แล้วได้มันไปทางไหน
เออลองเบิ่ง
ทางไหน
ลองเบิ่ง นี่แหละพี่น้องรถเบาแม็กขึ้นแล้วเด้อทุกคนไปสิแหละนี่พี่น้อง เปิ้นคักเปิ้นแน่อีลุงกะคันรถคายามใดกะอีลุงทุกทีเลยทุกคนเอ้ยสิว่าจังเด้ออีลุงก็เป็นลุงกะลุงใจจอยพี่น้อง ถ้ารถคายามใดอีลุงกะ ลุงลุงเลยแหละ มี <laughs> โอ้ อีลุงก็มีแต่ขี้ตมจดอากลากอยู่ เดี๋ยวนี้ทุกคนโอ้ จบคลิปเด้อทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้อีป้าอีลุงเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะได้เห็นคลิปใหม่ๆให้ทุกคนเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะเบิดแล้วรถเบาแม็กก็ขึ้นได้แล้วทุกคน ลุงก็สิเอารถอีตอกเบาแม็กมาส่งพี่น้อง ถ้ารถคายามใดก็ต้องไปคิวอีลุงทุกทีเลย บ๊ายบาย